โอ้ยมาผ้าปิดหมดเลยอ่ะ ผ้าปิดหมดเลยกายปิดผ้าหมดเลยอ่ะ คุมหน้าเลยอ่ะ แดดร้อนด้วย
ระวังแสงเลยนะติด วันเพ็ญกนกวัน เปิดได้ไหม ข่าวที่รักทุกคน ครับวันนี้จะเป็นการแถลงข่าว ผลการจับกุมของชุดปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาตินะครับ ซึ่งโดยการนำของพันตำรวจโทชิดเดชา รองผู้กำกับสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีร่วมธุรกิจต่างๆนะครับได้ร่วมกันทำการจับกุมแก๊ง นะครับชาวจีนและชาวไทยร่วมกันใช้บัตรเครดิตปลอม รูดกับเครื่องรูดบัตรเครดิตอัตโนมัตินะครับ นะ สืบเนื่องจากนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ทำการจับกุม แก๊งต่างๆนะครับที่ทำความเสื่อมเสียด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของประเทศไทยครับจึงได้สั่งการมายังท่านผู้การกวีพานันท์นะครับและผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีได้ร่วมได้กำชับกำกับดูแลให้ทางกองกำกับการสืบสวน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำการสืบสวนจนทั้งทราบว่าแก๊งคนร้ายรายนี้ครับมีนายเฉาบินซึ่งเป็นคนจีนเฉาบิน Show your hand please ครับ and มัดยุบบิง ครับ ซึ่งเป็นคนจีนสามคนนี้เป็นคนจีนแผ่นดินใหญ่และชาวจีนฮ่องกงสองคนนะครับ ได้นำข้อมูลนะครับเจ้าของบัตรเครดิตจากต่างประเทศนะครับเข้ามาในประเทศไทยและมาร่วมกันกับคนไทยทั้งหมดนี้นะครับซึ่งแบ่งหน้าที่การทำนะครับบางคนเป็นล่ามบางคนเป็นดูต้นทางบางคนไปหามารูดนะครับเราได้ทำการ ตรวจสอบแล้วปรากฏว่าแก๊งจีนที่มีชื่อทางการทางจีนนะครับ จึงได้มีการล่อซื้อนะครับล่อจำหน่ายนะครับหลอก ให้เขามาติดกับเรานะครับจนทั้งสามารถทำการจับกุมได้ทั้งหมดสิบสามคน ตามรายละเอียดที่ประเทศไทยจำนวนมากนะครับ แค่วันเดียวนะครับกดที่ยี่สิบสองครั้งยี่สิบสองครั้งเนี่ย ได้เงินไปเกือบล้านบาทนะครับ นะครับให้ ประชาชนได้ทราบว่าแก๊งนี้มีการทำผิดลักษณะเช่นนี้ แล้วไปครั้งแรกในประเทศไทยครับได้มีการจับแก๊งนี้ได้ ทุกครั้งที่ผ่านมาไม่เคยจับได้เลยนะครับมีครั้งนี้นะครับที่ทางท่านรองผู้กำกับชิดเดชา ได้สืบสวนจนทั้งทราบว่าแก๊งคนร้ายคนนี้เข้ามาแก๊งนี้ทั้งหมด สี่สิบห้าคนเนี่ยเข้ามาทำความผิดในพื้นที่นะครับ นะโดยมีร้อยตำรวจโทธนาทิพย์นะครับ นะได้ปลอมตัวเป็นสายลับนะครับเข้าไปทำการติดต่อนะครับจนสามารถทำการจับกุมได้ดังกล่าว มีผู้สื่อข่าวท่านใดสอบถามไหมครับ
ต้นตอต้นตอของของกลุ่มเนี้ย
ได้พาตำรวจเราซึ่งปลอมตัวเป็นสายลับนะครับเข้าไปติดต่อกับนายเฉา แล้วก็ คนจีนฮ่องกงนะครับแล้วพวกนี้คนไทยหลายแหล่เนี่ย นะครับให้ดำเนินการ รูดบัตรให้ส่งข้อมูลจากประเทศจีนมานะครับพอได้ข้อมูลมาก็พิมพ์เข้าเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับเครื่องนี้เสร็จนะครับเราก็ใช้บัตร บัตรตัวนี้ครับรูดนะครับ รูดนะครับรูดเพื่อบันทึกข้อมูลลงในบัตรตัวนี้นะครับพอบัตรตัวนี้มีตัวมีข้อมูลแล้วนะครับ ก็บัตรตัวนี้มาบัตรแบบนี้ครับมารีดมารูดกับทางร้านค้านะครับ แต่ทางร้านค้าทั่วไปมารูดลักษณะนี้นะครับ กดวงเงินเท่าไหร่ก็ได้นะครับที่อยู่ในวงเงินที่เขาอนุมัติของธนาคารมานะครับมีพฤติการครับเสร็จแล้วเงินนี้ก็ไปเข้าบัญชี ของเจ้าของร้านหรือเจ้าของเครื่องนี้ แล้วก็มาแบ่งกันโดย นายเฉาเนี่ยคนจีนได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเจ้าของเครื่องเนี่ยได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับแบ่งให้กับพวกคนไทยพวกล่ามพวกต้นทางพวกหาเครื่องต่างๆเหล่านี้นะครับนะ
เบาะแส
เครือข่ายตรงนี้อยู่ที่ประเทศจีนนะครับเราจะประสานทางจีนอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งที่นี่คือโน้ตบุ๊กเนี่ยครับโน้ตบุ๊กอันนี้ นะครับ ก็ก่อนที่จะดำเนินการนะครับก็จะมีการ ลิงก์นะครับนะเน็ตกับทางประเทศจีน แล้วก็เสร็จเพื่อเพื่อขอ รหัสผ่านต่างๆเหล่านี้เข้ามา อันนี้ก็ทางจีนก็ส่งข้อมูลมาเข้าโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ ไอ้โน้ตบุ๊กตัวนี้ก็ถ่ายทอดข้อมูลนี้มาลงที่ skimmer ตัวนี้นะครับ นะ ก็บัตรตัวนี้รูด รูดเพื่อบันทึกข้อมูลนะครับ นะ พอบัตรตัวนี้มีข้อมูลของบัญชีแล้วแล้วก็เอา บัตรนี้ครับมาซื้อสินค้าแต่จริงแล้วไม่มีการซื้อก็มารูดกับไอ้เครื่องนี้ทีเครื่องอนุมัติเงินอัตโนมัติเนี่ยครับมารูดครับ เงินก็จะผ่านนะครับนี่คือวิธีการกระทำผิดของแก๊งนี้นะครับ
แล้วจะส่วนเจ้าของบัตร
ครับ อะไรเอง
ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ประเทศจีน
ข้อมูลเป็นข้อมูลของอเมริกาแต่คนจีนเนี่ยขโมยมาแล้วแต่ว่าทางธนาคารนะครับอนุมัติวงเงินไว้เท่าไหร่ นะครับ แก๊งนี้นะเป็นแก๊งที่ทำลายเศรษฐกิจของประเทศเราด้วยอ่ะขึ้นไปด้วยอ่ะ โอเค นะครับ
คุณกว่าจะพ้นโทษแล้วเนี่ย
สอบถามได้ครับสอบถามได้มีเรื่องสอบถามไหมครับ